ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย วันนี้ขอใช้โอกาสในการสื่อสารไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนที่ทำข่าวอยู่ที่พรรคก้าวไกลณวันนี้ครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยได้แสดงเจตจำนงผ่านคูหาการเลือกตั้งนะครับ ให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นผมขอประกาศณที่นี้ครับว่าพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับ นี่คือการน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชน พลิกขั้วเปลี่ยนข้างจากฝ่ายค้านเดิมในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ และผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับ พร้อมที่จะฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และความคิดเห็นที่แตกต่างจะทำให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นในอนาคต ตอนนี้เราพร้อมครับที่จะเคารพแล้วก็ให้เกียรติต่อยอดจากการต่อสู้ทุกฝ่ายที่ผ่านมาเพื่อประชาธิปไตย และในขณะเดียวกันเราก็พร้อมครับที่จะคืนศรัทธาให้กับระบบประชาธิปไตย ระบบรัฐสภา สร้างความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพให้กับระบบการเมืองไทยและผู้แทนราษฎรทุกคน ผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อไปหาแกนนำทั้งหมดนะครับ 5 พรรคด้วยกัน มีทั้งที่ผมติดต่อไปและทางแกนนำของฝ่ายพรรคเหล่านั้นได้ติดต่อมาทางพรรคก้าวไกลนะครับ มีโอกาสได้โทรศัพท์หาคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับเธอกับความมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินทางหาเสียงนะครับ ถึงแม้ว่าจะต้องมีบทบาทความเป็นแม่แต่เธอก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมและไร้ที่ตินะครับ แล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการพรรคเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทย และพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมตามที่เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับ 5 พรรคที่ได้พูดถึงก็จะมีก้าวไกลครับ เพื่อไทย ประชาชาติ ไทยสร้างไทย และเสรีรวมไทยณปัจจุบันนะครับ ถ้ารวมกันตอนนี้ก็ 308 เสียงนะครับกำลังติดต่อไปยังพรรคเป็นธรรมอีกหนึ่งพรรคนะครับ ก็จะรวมไปทั้งหมด 309 เสียง ซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วครับในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากนะครับ ถือว่าเป็นการที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนต้องน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชนมาปฏิบัตินะครับ แล้วก็ชัดเจนว่าเป็นการปิดประตูการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นที่แน่แท้แล้ว ต่อไปครับการทำงานของเราคงจะมีอยู่ 2-3 ส่วนด้วยกัน อันที่ 1 ก็คือการเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับพรรคก้าวไกลก็จะนำ road map ที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนก่อนการเลือกตั้งนะครับ เพื่อที่จะคุยกับพรรคร่วมรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเก่าเผชิญปัญหาใหม่ แล้วก็พร้อมที่จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับทำประชามติให้มีสสรแก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องปากท้อง ในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตให้กับเศรษฐกิจด้วย และลดความเหลื่อมล้ำไปในทีเดียวกัน หรือที่ภาษาต่างประเทศใช้คำว่า inclusive growth นะครับ ในขณะเดียวกันครับผมพร้อมที่จะ ตั้งทีมงานนะครับในการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีคณะทำงานตรงนี้ร่วมกับทุกพรรคนะครับในการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอำนาจ เปลี่ยนผ่านรัฐบาลอย่างมีรูปธรรมและมีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะมีการเดินสายพบกับพี่น้องประชาชนนะครับ ภาคประชาสังคม พี่น้องข้าราชการ แล้วก็ผู้นำภาคธุรกิจและทุกภาคส่วนนะครับ เป็นส่วนที่จะดำเนินการต่อจากนี้นะครับ ในช่วงที่มีการเจรจากับทางรัฐบาลด้วย และสุดท้ายครับก็พร้อมที่จะ เดินหน้าทำความเข้าใจกับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจในนโยบายของพรรคก้าวไกล หรือคนที่เห็นต่างนะครับ เพื่อที่จะให้ผลของการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นฉันทามติที่มาจากพี่น้องประชาชน และพวกเราน้อมรับนะครับ และสามารถที่จะทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนได้นะครับ เพื่อให้เห็นผลดีของความตั้งใจในการทำงานของพรรคก้าวไกล และพาประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับ สู่ความเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพที่มีอุดมการณ์และก็เป็นสิ่งที่พวกเราถวิลหาทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็คงจะเป็น key message นะครับ สาระสำคัญในการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับ พอเสร็จจากที่นี่ก็จะมีการประชุมกกบห.พรรคตอนบ่ายนี้นะครับ แล้วก็จะมีการเดินทางไปขอบคุณพี่น้องประชาชน วันนี้ในกรุงเทพมหานครก่อนนะครับ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ในระหว่างนี้ก็จะรีบเร่งครับ เพื่อที่จะตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ให้มีสุญญากาศทางการเมือง หรือว่าสุญญากาศทางเศรษฐกิจในช่วงที่ ยังรอเวลาอยู่ตรงนี้ เพื่อให้ไม่มีความไม่แน่นอน ไม่มี uncertainty แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงใดๆต่อประเทศไทย ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมั่นใจในการทำงานของพรรคก้าวไกลครับ เราจะทำงานอย่างละเอียดรอบคอบ แล้วก็รวดเร็วเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ
คุณพิธากังวลกับเสียงสวไหมฮะ เพราะว่ามันต้องเลือกนายกรัฐมนตรีมันต้องใช้ถึง 376
ผมไม่กังวลครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามันเป็นฉันทามติมาจากพี่น้องประชาชนแล้วที่ทุกฝ่ายควรที่จะน้อมรับตรงนี้นะครับ การฝืนประชามติของพี่น้องประชาชนเนี่ยคงจะไม่มีประโยชน์กับฝ่ายไหนฝ่ายใดเลยนะครับ แม้แต่วสวด้วย
ทำไมคุณพิธาไม่รวมเสียงฝั่งสสเนี่ยให้ได้เสียงถึงขนาดปิดสวิตช์ สวไปเลยครับ ในขณะที่สมการอีกอันหนึ่งคือพรรคภูมิใจไทยเองก็เหมือนมีท่าทีที่อยากเข้าร่วมรัฐบาลด้วย ตรงนี้ได้มีการพูดคุยกันตรง
ผมยังมั่นใจว่าตรงนั้นยังไม่มีความจำเป็นนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราได้สัญญากับพี่น้องประชาชนว่าการพลิกขั้วจากฝ่ายค้านมาตั้งรัฐบาลเพื่อเป็นรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชน รวมกันได้ 300 กว่าเสียงในระบบที่เป็นการเมืองปกติก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราไม่คิดว่าจะมีใครที่จะกล้าฝืนฉันทามติ และทุกฝ่ายก็ควรที่จะน้อมรับ เพราะว่าพี่น้องของประชาชนทั่วประเทศไทยได้ออกมาแสดงเจตจำนงของเขาแล้วว่าเขาต้องการที่จะเห็นอะไรนะครับ
คุณอนุทินโทรมาไหมคะ
ยังไม่มีครับ
เสียงตอบรับภายใน5พรรคที่โทรไปนี้ตอบรับว่าไงบ้างครับ
ก็พร้อมที่จะพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะตั้งทีมทำงานหรือ contact point ของแต่ละพรรคในการที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องของรายละเอียด เรื่องของคน เรื่องของนโยบาย เรื่องของแผนในการทำงาน ความคาดหวังซึ่งกันและกัน ซึ่งได้เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนไปตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วนะครับ ว่าเราคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเป็น MOU เหมือนกับการเมืองสากล เพื่อที่จะให้เห็นความคาดหวังในการทำงาน แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมองเห็นได้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วง100 วัน 1 ปีหรือสมัยแรกเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะผมคิดว่าการที่จะเป็นรัฐบาลที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้เนี่ยต้องมีส่วนร่วมจากพี่น้องประชาชนและภาคธุรกิจด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่า MOU ที่เราพยายามจะทำกันเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยทั้งประเทศไม่ใช่แค่รัฐบาลอย่างเดียวครับ